สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ เก้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ เก้าหนึ่งเจ็ด ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ คุณแม่ค่ะ ออกตัวก่อนคลิปนี้อาจจะเสียงอูอีแล้วก็ฟังขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าหนูไม่สบายนะคะ เสียงก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะคะอ่ะ รหัส เก้าหนึ่งเจ็ด นะคะ รหัส เก้าหนึ่งเจ็ด งานตัวนี้ซึ่งเป็นแบบที่แบบขายดีนะคะ ใครใส่ก็ทรงสวยนะคะ และน้องกลับมาอีกรอบหนึ่งในราคาที่น่ารักกว่าเดิมนะคะ คุณแม่ที่ซื้อไปรอบก่อนๆอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ ก็คือโรงงานลดราคามาให้หนูก็ลดราคาต่ออีกที ไม่ได้เอาแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออต้องเอาเอาลูกค้าแบบรู้สึกว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้ามากกว่า แล้วก็เป็นช่วงที่แบบเออลูกค้าก็ได้ซื้อของในราคาที่น่ารักน่ารักไปด้วยนะคะ ปกติ ตรงทรงนี้นะคะ ขายเคยขาย เจ็ดเก้า พูดจริงๆว่าเคยขาย เจ็ดเก้า แต่วันนี้หนูขายให้คุณแม่แค่ หกเก้า พอ นะคะ ซึ่งเฉือนกำไรตัวเองแล้วลดเราเหลือแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทพอนะคะ เอาแค่นี้พอ คุณแม่ดูทรง นะสวยปะล่ะนะคะ ดูคอ อันนี้คือคอที่หลายคนชื่นชอบนะคะ นั่นก็คืองานคอปีน้อยๆ แล้วก็แต่งนะคะด้วยเย็บดาวกระจายแบบนี้รอบคอนะคะ มาทูให้ดูแบบดูสวยดูหวานดูมีอะไรดูมีสง่ายิ่งขึ้นนะคะอะดูคอและแขนนะคะ ที่หลายคนชอบนั่นก็คือแขนบานแล้วก็มีการผ่าด้านหน้าแขนแบบนี้นะคะ ซึ่งเนี่ยมันดูแบบเออดูมีอะไรยิ่งขึ้น ดูหรูหรายิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีกระเป๋า แล้วก็มีลายปัก ซึ่งลายปักจะเป็นลายดอกไม้ที่อยู่บนกระเป๋านะคะ แบบนี้นะคะ เก๋ไก๋นะคะ สเปคนี้ สเปคนี้ลายปักจำไม่ได้จริงๆ เพราะหนูขายมาพันกว่ารุ่นแล้ว สเปคนี้เป๊ะ แต่ว่าลายปักอาจจะเปลี่ยนไป หนูเคยขาย เจ็ดเก้า วันนี้เอาแค่ หกเก้า พอนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทพอคุณแม่ค่ะ อ่ะ บอกไซส์ก่อนนะคะ ราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นงานไซส์ ไซส์คุณแม่ค่ะ ตัวนี้นะคะ น้องเป็นงาน free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ว อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง ใส่ได้ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ ยี่สิบสอง ครึ่ง ยี่สิบสอง ครึ่งแก่ๆ ประมาณนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ และจะมีวันนี้มีมาให้เลือกทั้งหมด หก เฉดสี หก เฉดสีด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูสีทั้งหมด เดี๋ยวส้มยืนให้ดูแบบก่อน งานตัวนี้นะคะ เริ่มจากคอเลยน้องจะเป็นงานคอกลมที่มันมีความปีนน้อยๆนะคะ จริงๆส้มก็ไม่อยากจะเรียกมันว่าเป็นงานคอปีน เพราะว่าถ้าปีนเนี่ยมันจะต้องแบบปีนคอขึ้นไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ มันต้องเห็นความเชิดกว่านี้ แต่ส้มว่าอันนี้มันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ส้มก็เลยเรียกเขาว่ามันก็ยังคงเป็นงานคอกลมอยู่นะ มันก็คงยังเป็นงานคอกลมอยู่ แต่ว่าเนี่ยค่ะมันมีความแบบเชิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันมีความแบบคมกลมชิดคอปีนน้อยๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีการเย็บตกแต่งนะคะ เป็นเกล็ดนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเป็นดาวกระจายนะคะ รอบคอแบบนี้นะคะ มันทำให้เราแบบใครที่อยากได้งานคอแคบแคบอะค่ะ แบบว่าอยากได้ปิดปิดคอนิดนึงอะไรเงี้ย รุ่นนี้ตอบโจทย์เลย แล้วก็ตัวเนี้ยคอเนี้ยใส่แล้วสวยทุกคน มันทำให้เราคอช่วงเนี้ยเราดูสง่าแล้วก็ดูสวยนะคะ มันไม่เหมือนงานคอกลมหรือคอกลมปาดทั่วไปอะไรเงี้ยที่เห็นบ่อยๆนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นกลมลักษณะนี้นะคะ ซึ่งคอเราจะดูสวยแล้วก็ดูสง่านี่ค่ะ อ่ะพอเสร็จจากงานคอว่าสวยแล้ว งานแขนจริงๆแขนรุ่นนี้ค่ะ จริงๆเขาเหมือนจะเป็นแขนกระบอกบานปลายแขนนิดนึงนะคะ แต่ว่าเพิ่ม detail ให้น้องหรูหรายิ่งขึ้นด้วยการผ่าหน้าแขนแบบนี้ ผ่าหน้าแขนแบบนี้นะคะ เพื่อให้มันแบบดูบานขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูมีอะไรขึ้นนะคะ ก็เวลาทำกิจกรรมอะไรคุณแม่คะเวลายกมือเห็นไหมคะกำลังสวยเลยเวลาเดินถือกระเป๋าเวลาพอยถ่ายรูปไปใดสวยเลยนะคะ แต่ว่าถามว่ามันบานจนดูแฟชั่นจ๋าไหมไม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเราปล่อยแขนลงมาก็ไม่ได้อะไรนะคะ เขาก็จะเห็นว่าเราผ่านหน้าแขนนะคะ แต่ก็คือไม่ได้ดูเวอร์ดูวังดูแบบหน้ารุ่งริ่งน่ารำคาญแต่อย่างใดนะคะ นี่ดูสวยยิ่งขึ้นนะคะ สามารถทำกิจกรรมใดๆได้ปกติ แล้วก็เวลาทำมันดูแขนแล้วสวยด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมคะ เวลายกแขนเนี้ยแขนก็จะไม่ได้ห้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ลุ่มราบนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้บริเวณสะโพกผ่าด้านข้างให้ด้วยแบบนี้นะคะ ที่สะโพกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีกระเป๋าอยู่ด้านขวามือกระเป๋าอันนี้ใส่ของใช้งานได้จริงประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งแล้วก็รุ่นนี้จะได้ลายปักลายดอกไม้ค่ะ ซึ่งลายปักเขาจะอยู่บนเหนือกระเป๋าอะค่ะ มันจะเหมือนกับไอ้กระเป๋าเนี้ยมันเป็นเป็นแบบกระทงกระถางดอกไม้เนาะ แล้วก็มีดอกไม้อะค่ะ อยู่บนกระเป๋าแบบนี้อีกทีนึงนะคะ เวลาใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ น่ารักนะคะ กระเป๋าอันนี้คือขนาดอันไหนที่จะว่ามันเป็นกระเป๋าตกแต่งก็จะบอกตามตรง แต่ว่าตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ใส่ของได้จริงๆเลยอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายปักคุณแม่คะลายปักอันนี้ส้มให้ดูใกล้ๆนะคะ ลายปักจะได้เป็นดอกไม้ลายนี้ แต่ว่าสำหรับสีของน้องดอกไม้นะคะ ก็คือจะเปลี่ยนไปตามสีผ้าของตัวเสื้อนะ อย่างตัวในไม้นี้จะเป็นสีเขียวน้ำทะเลนะคะ ดอกไม้เขาก็จะออกโทนขาวแล้วก็ฟ้าเป็นประมาณนี้ขาวแล้วก็ฟ้านะคะ ส่วนตัวที่หนูใส่อยู่จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อนลายปักเขาก็จะออกโทนแบบ อะไรนะ โทนร้อนนะคะ โทนส้ม โทนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สีจะร้อไปตามสีเสื้อนะคะ งานด้านหลังมีกระดุมคอให้หนึ่งเม็ดเจาะหยดน้ำแบบนี้นะคะ ตัวนี้แนะนำว่าต้องถอดกระดุมคอแล้วใส่นะคะ ใส่เลยไม่ได้นะคะ คอมันเป็นคอติดเนาะ แล้วก็เวลาใส่เสร็จแล้วแนะนำให้ติดกระดุมคอข้างหลังด้วยนะ มาคอมันจะได้ชิดๆแล้วเราจะได้แบบสวยๆแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้งานด้านหลังเรียบๆนะคะในด้านหน้าก็คือจะมีงานตกแต่งให้เป็นดอกไม้มินิมอลกำลังดีนะคะกำลังน่ารักอยู่ตรงกระเป๋าประมาณนี้นะคะ เรามาดูสีกันค่ะ เรามาดูสีพร้อมกันสีรุ่นนี้จะมีทั้งหมดหกเฉดสีนะคะ จะมีทั้งหมดหกเฉดสีตามนี้ สีที่หนูใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่ะขึ้นรูปน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนเนาะไม่เข้มเนาะ สีต่อมาเป็นสีขาวนะคะ ขาว off-white สีต่อมาเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สีต่อมาเป็นสีเหลืองนะคะ สีต่อ สีชมพูค่ะ สีต่อมาเป็นสีชมพูค่ะ มีสีหกสีตามนี้นะ ใครดูสีไม่ทันคุณแม่กดหยุดวิดีโอไว้ตอนนี้ก่อนค่ะ กดหยุดวิดีโอไว้แล้วก็เลือกสีก่อนได้เลยนะคะ ส้มขออนุญาตเปลี่ยนให้ดูสองสีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวส้มแปะรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ พูดจะไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว เป็นหวัดแล้วมันแบบเสียงมันไม่ออกแล้วค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ มีหกสีตามนี้นะ สีขาว สีแดง สีน้ำตาล สีเหลือง สีเขียวน้ำทะเล และสีชมพู หกสีตามนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ สั่งรหัส เก้าหนึ่งเจ็ด และตามด้วยสีได้เลยนะคะ อ่ะ ดูเสร็จแล้วนะคะ ดูสีเสร็จแล้วดูทรงเสื้อต่อ บอกเลยว่าทรงนี้นี่ ดูแพงเกิน หกร้อยเก้าสิบ ไปมาก แล้วบอกเลยว่าเสื้อทรงนี้ใครใส่ก็สวย ใครใส่ก็ดูแบบดูแพงแล้วก็ดูหุ่นดีอะนะคะ ด้วยความที่คอเขาด้วยแหละ นี่คอเขาสวยนะคะ ดีไซน์นี้ใครๆก็แบบชอบ ไอ้ดีไซน์ที่แบบเย็บดาวกระจายมันทำให้แบบเหมือนคอมันดูสอบๆขึ้นนิดนึงอะค่ะ นี่แล้วก็มันดูเหมือนนำสายตาให้แบบมองในช่วงนี้แล้วมันดูมีอะไร มันดูไม่โล้นเกินไปนั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าแขนแบบนี้ ผ่าหน้าแขนแบบนี้ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนอีกสีหนึ่งให้ดูนะคะ รหัส เก้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ รหัส เก้าหนึ่งเจ็ด นะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นโทนสีเขียวน้ำทะเลค่ะ สีเขียวน้ำทะเล คุณแม่คะ ย้อมแต่ละ ผ้าแต่ละล็อต ผ้าแต่ละล็อตที่มาเนาะ เขาก็จะถึงแม้จะเป็นเฉดเดิมๆอย่างเงี้ย แต่ความอ่อนแก่มันต่างกัน สำหรับตัวนี้ซึ่งว่ามันมีความเข้มที่แบบดูเหมาะกับแบบมาก แล้วก็กำลังดี เดี๋ยวดูยืนให้ดูสีนะคะ ยืนให้ดูสีนี่ สีนี้มันจะมีความเข้มกว่าปกตินิดนึงไหม ใช่ไหมนะคะ ทุกคนคิดเหมือนหนูไหมนะคะ และสีนี้คือมันดูสง่ามากนะคะ ดูสวยสง่ามาก คุณใครจะไปเชื่อเสื้อตัวที่ใส่อยู่ ราคาแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาท นี่ ซื้อช่วงนี้ราคาน่ารักทุกสิ่ง บอกเลยน่ารักทุกสิ่งอย่างนะคะ อ่ะ โรงงานใจดีลดให้นะคะ ก็เลยลดต่อให้อีกที เป็นการ ไหนๆก็เออลูกค้าจะได้ซื้อของในราคาน่ารักนะคะ จากปกติ เจ็ดสิบเก้า ก็ว่าราคาดีแล้วเนาะ อันนี้คือแบบ หกร้อยเก้าสิบ บาทพอนะคะ ยืนให้ดูสีนะคะ สำหรับแบบทุกคนน่าจะถูกอกถูกใจไปแล้วสำหรับแบบนี้ สำหรับแบบนี้ใส่แล้วสวยจริงนี่ค่ะ ขออนุญาตติดไมค์ที่คอ จริงๆคอเป็นอีกอันหนึ่งที่ฉันว่าแบบคอมันสวย สวยทั้งคอ สวยทั้งแขนเลยตัวเนี้ยนะคะ อ่ะ เราติดไมค์ที่คอแล้ว จะเป็นทรงนี้นะคะ สีนะคะ สีนะ เดี๋ยวเราดูสีไปพร้อมกันอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ ดูสีไปพร้อมกันอีกรอบหนึ่งขึ้นหน้าจอไว้เลย ตอนนี้สีตามนี้นะคะ สีขาว สีขาวนะคะ ขาวแบบเป็นนี้เป็นขาวออฟไวท์เนาะ สีขาวนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ ออกแดงประมาณแค่เลือดหมูนะ ไม่ถึงแบบสดมาก แล้วก็ไม่ใช่แดงตุ่นแบบ ออกแดงประมาณเลือดนกนะคะ ไม่ได้สดแบบแดงแจ๋แล้วก็แล้วก็ไม่ได้ตุ่นมากขนาดเลือดหมูเนาะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลก็คือสีที่หนูใส่เปิดคลิปนะคะ สีเหลืองค่ะ เหลืองเฉดประมาณเปลือกมะม่วงสุกประมาณนั้นเนาะ แล้วก็สีเขียวน้ำทะเลก็คือสีที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็สีสีหนึ่งจะเป็นสีชมพูนะคะ มีหกเฉดสีตามที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าสนใจเฉดสีไหนคุณแม่สั่งรหัส เก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ตามด้วยสีได้เลยนะคะ โดยเฉพาะสีเขียวน้ำทะเลที่สุดนะคะ อุ๊ย สวยอะใส่แล้วขึ้นมากนะคะอ่ะถูกใจตัวไหนสั่งได้เลยมีหกสีนะคะ บอกเลยว่าซื้อช่วงนี้ราคาน่ารักด้วย หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เหมือนเป็นการแบบเออคืนกำไรให้คุณแม่แหละ ช่วงนี้ก็แบบราคาน่ารักน่ารักไปนะคะ เดี๋ยวหนูแปะรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ลิ้นเริ่มพันกันแล้ว เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้ท้ายคลิป ถ้าใครดูคลิปไม่ทันใดๆหยุดคลิปไปก่อนได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกสีนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อ่าเห็นไหมคะ เวลาจังหวะยกมือสวยมากเนาะ ตรงแขนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้